เนี่ยโอ้คนมันชุ่มฉ่ำเนาะจิตใจชุ่มฉ่ำ
งงไหม ให้ออก
เช้ามาเป็นลูกนะนี่ เช้ามาเป็นลูกออกลูก
ให้ออกฝั่งนี้
อ๋อนี่แต่ว่าอย่าเตะ สิพยายามระวังเอา
ไม่เตะ ไม่เตะหรอกลูกเพราะว่า
ระวังนะตอนเช้าตื่นขึ้นมาน่ะ
เอา
แม่ไปไปเอาหนูด้วยบอหนูลงจากฉากหนึ่งหนูนอนหลับ
ปัง
พูดได้หนูกอง
ปันไม่สาย
พูดแล้วข้างยังงาพูดแล้ว
ตีกูถอยหลังไปอีกหน่อยก็ได้นะตรงนี้จะได้กว้าง ตี โอเคแม่ นี่ไงถอยหลังไปอีก เนี่ย เราจะถอยออกนี่ไง ที่สูออกนี่ เอาตรงนี้เลย
เพลงนี้ติดลิขสิทธิ์บ่บ่ได้เนาะ
ฮะ
เพลงนี้ติดลิขสิทธิ์ไหม
น่าจะไม่นะว่าเป็นของ
อ่ะพี่น้องดูสิ <laughs> บรรยากาศดีแห้งพี่น้อง
มันออกทางไหนทางนี้หรือทางโน้น
ทางนี้ค่ะ
เดี๋ยวแม่จะเอาหลอดไฟมาติดตรงนี้
นี่ออกไป โอเคขอบคุณค่ะ
จะได้สว่าง
จะออกไปนี่เลย
ถอยไปอีกลูกถอยหลังไปอีก ให้มันข้างหน้ามันจะได้กว้าง
หวังว่าตอนแรกน้ำสิบ่ปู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 ลงมานะแม่นะหนูเคยมี หนูเคยเจอแบบนี้มาแล้ว
แม่ก็เคย
<laughs> ขอดูสีหน้าใหม่หวังว่าค่ำนี้
แม่ก็เคย
จะไม่เราจะไม่โดนนะตรงนี้นะเนี่ย
อ่ะ
น้ำผุมากเด็ก
แม่ แบบนี้แหละแม่ไปรำอยู่ แต่ก่อนเมื่อก่อนอยู่แม่อยู่ลุงที่วาเนาะ
ๆอ่า
แล้วก็มานั่งอย่างนี้แหละ ดึกๆน้ำเต็ม พุ่งพวดพวดแล้วก็ตาย
หนูจำได้ตอนที่ไปร่ำอยู่กรุงเทพมันอยู่มันอยู่ใกล้โรงงาน
อืม
แล้วน้ำตกอยู่ไสบ่รู้บ่ได้แต่ว่าเราไม่โดนหรอกแต่ว่าเพื่อนคนอื่นโดน
แต่ว่ามันก็ไม่เป็นไรเรามีอย่างน้อยเราก็มีเต็นท์อยู่
อืมเต็นท์รั่วด้วย หูบอกไงกำลังสั่ง
สั่งเอาเหรอทำไมไม่ไปซื้อขอนแก่นล่ะ
ไม่สั่งผ้ามันแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันซื้อมามันทนอยู่ เหลือแต่น็อตเนี่ยไงเขาคันน็อตให้อีกตัวนี้ซื้อมาแพงเพิ่งซื้อมาเป็นสนิมเหรอคะเดี๋ยว
ใช่
มันโดนน้ำโดนอะไร
มัน
บอกกินแล้วแกว่ามันอยู่บ้านพักเข้ารอบเย็นแกจะเอาให้
เนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย
ใครอ่ะ
ต้องหาน็อตมันมีน็อตอยู่
อ๋อ
อ่าเอา ดี ไอ วาย ไม่ซื้อประจำ
อ๋อ
ไม่แพง
แต่ดีไว้ก็มี
ซื้อมาเนี่ย
มีอยู่ใช่ไหมน็อตของเราโอเค
แต่เนี่ยถ้าเราถ้าเรามี
เดี๋ยวสิฮะเดี๋ยว
หาเอามาใส่แล้วมันจะคงมันทน
อันนี้เป็นนิมเหรอ มันก็เป็นสนิมไว้เถอะวะฮึก็ซื้อแพง
มันโดนน้ำลูกโดนน้ำโดนฝนมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
อืม คุณภาพคุณภาพเต็นท์นี่ได้ไหมแบบเนี้ย
แต่เวลาเก็บต้องมีกระสอบคลุม
หนูซื้อกระสอบมาแล้วนะแต่ว่ายังไม่ได้เอามาสักที
มีเชือก มีกระสอบแล้วก็เชือกรัด
อืม อันนี้มันไม่ได้รัดไงมันเลยพังไง
อืม ไม่งั้นมันจะไม่โอเค
เห็นเห็นเห็นไอ้ใครนะไอ้นั่นน่ะมันบอกว่า ถ้าจะเอามาใช้เนี่ยส่วนมากตรงนี้มันจะรั่วเราต้องเช็คน็อต เอาเนี่ยมาตัดน็อตให้มันบ่สีเสียให้ผ่าใบอยู่โดน เขาบอก ไม่รู้วิธีทำของเขา
แต่ภาพแบบนี้ก็ดีเนาะมันขายเป็นผืนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถ้ากระจกหันหันทางหน้าผาก็ได้
ตรงไหน
กระจกหันมานี่
อุ้ยไม่เอาลูก
ทำไม
คนเดิน มันต้องมีคนเดินอยู่แล้ว
ไม่เดินมันออกนู่นหมดเลยเชื่อหนูสิมันจะมาทำไม
ไม่ คนเราไม่เท่าไหร่ แต่คนข้างนอก มันก็ไม่แน่ แต่ว่ามันก็ไม่เดินชิดหรอก
นะเหรอมันมืดอยู่นะตรงเนี้ย
อืม อืม
แต่แม่ติดไฟไงระวังเหรอคนยางแบบนี้ <laughs>
ว่าแต่คนมาเยี่ยว
เออนั่นหนูเจอประจำ
แต่ถ้าเยี่ยวก็ไปตรงนู้นค่อยอยู่แต่มาเยี่ยวตรงนี้ถ้าเยี่ยวก็คือมาอย่างนี้ไงใช่ไหม
เออ อืม
มาอย่างนี้
อืม
ดอกโคโคขี้นู่นกิ่งกึกกึกกึกแต่ว่ามีไฟอยู่หรอกก็ไม่ได้
ข้างล่างเป็นไงข้างล่างตื่นไป
โอ้ตาลายลูกไม่เอาตาลาย
อีหลีวิ่นมองมองเลยข้างล่างรถหมอลำเราจอดไหนนู่นเหรอพูดน่ะ
ขึ้นมา
เราจะลงไปลงทางไหนล่ะพี่น้องค่ะไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวปัญปัญจะพาลงไปหาอะไรกินก่อนกินทั้งวันน้ำหนักก็ขึ้นมันลงยังไงอ่ะอืมตะปูกับมีดเบิ่งนะเนี่ยอันตรายนะตอนกลางคืนเนี่ยเขาลงยังไงไอ้เพิ่นลงทางไหน
ลงไปนี่บ่
จ้ะ
ผมก็ย่างลงทางนี่แหล้ว
เนี่ย
สิไปรถบัสเด้
จะไปซื้อของ
ไปเปนี่ย่างลงได้บ่อืม
เชเชไปพี่น้องโอ้ขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณครับ
เออเขาก็จะมีอูเขือนอนดีดีมาซึมซับบรรยากาศนะคะแต่ก่อนไปรถส่วนตัวนอนห้องสำบายแต่ความรู้สึกปันปันมันเบื่อแล้วอะถึงสิบอกว่าอันตรายมันก็ขับรถเองมันก็บ่ได้ถึงขนาดร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก แต่ด้วยความว่าเรามันเหนื่อยเราก็เบื่อ เราจะเบื่อการขับรถเองเราก็ต้องดูทางต้องเช็คความปลอดภัยต้องให้เจ้าของตลอดคนเดียวจั่งซี้เลยเบื่อ ก็เลยอยากลองมารถบัสมาซึมซับแล้วก็มาเสพบรรยากาศการอยู่หมอลำอีหลีนะคะ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเก็บความทรงจำแบบนี้ได้อีกกี่ครั้งกี่รอบนานเท่าไหร่ เพราะว่าบางทีมันหลายๆอย่างนะคะ เราก็อยากเก็บภาพความทรงจำว่าครั้งหนึ่งเราเคยมานี่ตรงนี้ เคยมาจังหวัดนี้นอนตรงนี้นอนใกล้เมรุนอนเทิงเขานอนในอู่ปีนเขาก็ว่าไป <laughs> นี่นี่เรามาลำหรือเรามาเป็นผู้ประสบภัยวะเนี่ย ล้อเล่นนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง ชึบ อู้ของกินเยอะ โอ้โห ขนาดงานอยู่เทิงเขาเทิงหยังก็ยังของกินหลายเลยพี่น้อง พู้นน่ะ เนี่ย ดูสิ มาเดินส่ำนี้ก็ปวดขาแล้ว โอ้โห เดี๋ยวเราจะเดินไปลงข้างล่างค่ะ ของกินเยอะเลย ว้าว อะไรน่ะ ไก่เหรอ ไก่อบโอ่งเป็นตัวเลย ไก่ซอสเป็นตัวเลย เดินลงไปข้างล่างดู ซ้ำมาเที่ยวพี่น้อง ถือว่ามาเที่ยวเนาะ สาหร่ายโอ้โห ขายแบบเดียวกันหมดเลย นี่ ปลาหมึกลูกชิ้นทอด ขนมเบื้อง <laughs> อ่าอ่าโอเคค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ ปัญปัญต้องลาไปแล้ว ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมนะคะ อย่ากดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายหืม